สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์เรื่องการนำเสนอข้อมูลนะคะ ในหน้า สองร้อยเจ็ด เรื่องตารางสองทาง พิจารณาการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางสองทางต่อไปนี้อ่านไปพร้อมๆกับ teacher เลยนะคะ จำนวนพนักงานขายของของโรงงานบางปู แผนกจำนวนคนการตลาด สิบเอ็ด คน การเงิน สาม คน จัดซื้อ สี่ คน ผลิต สามร้อยสิบเก้า คน ควบคุมคุณภาพ สิบสี่ คน บุคลากร ห้า คน รวมทั้งหมดนะคะ จะได้ สามร้อยห้าสิบหก คน อันนี้สำสำหรับพนักงานชายอ้าวแล้วนักเรียนมาดูจำนวนพนักงานหญิงของโรงงานบางปูนะคะ ทางขวามือยังย้ำอยู่นะคะ หน้า สองร้อยเจ็ด มีแผนกจำนวนคนเหมือนกัน การตลาด แปด คน การเงิน สิบห้า คน จัดซื้อ สิบสอง คน ผลิต สี่ร้อยห้าสิบหก คน ควบคุมคุณภาพ เจ็ด คน บุคลากร สิบ คน รวมพนักงานของผู้หญิงก็เป็น ห้าร้อยแปด คนนะคะ กรณีนี้แบบตารางสองทาง ข้างบนนี่จะเป็นตัวอย่างแยกพนักงานชายและพนักงานหญิง ส่วนด้านล่างจะนำพนักงานชายและพนักงานหญิงมาอยู่ในตารางเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ นักเรียนมาดูตารางด้านล่างนะคะ เราจะนำตารางทางเดียวผู้หญิงกับผู้ชายแผนกของโรงพนักงานชายของโรงงานบางปูกับพนักงานหญิงของโรงงานบางปูนะคะ ตารางทางเดียวเอามาใส่เป็นสองตารางสองทางด้านล่างนะคะ เอาโอเค ข้อมูลจากตารางทางเดียวสองทางนี้สามารถนำมาเขียนเป็นตารางสองทางได้ดังนี้จำนวนพนักงานของโรงงานบางปูมีแผนกพนักงานจำนวนคนเป็นชายเป็นหญิงและก็รวมการตลาดผู้ชาย ชายสิบเอ็ดคนหญิงแปดคนรวมสิบเก้าคนการเงินสามคนหญิง ผู้ชายผู้ชายสามคนผู้หญิงสิบห้าคนรวมเป็นสิบแปดคนจัดซื้อผู้ชายสี่คนผู้หญิงสิบสองคนรวมเป็นสิบหกคนผลิตสามร้อยสิบเก้าคนผู้หญิงสี่ร้อยห้าสิบหกคนรวมเป็นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าคนควบคุมคุณภาพผู้ชายสิบสี่คนผู้หญิงเจ็ดคนรวมเป็นยี่สิบเอ็ดคนบุคลากรผู้ชายห้าคนผู้หญิงสิบคนรวมเป็นสิบห้าคนเพราะฉะนั้นรวมแผนกนะคะทั้งหมดก็จะเป็นผู้ชายอยู่สามร้อยห้าสิบหกคนและเป็นผู้หญิงอยู่ห้าร้อยแปดคนรวมทั้งหมดทั้งผู้ชายและผู้หญิงเป็นตารางสองทางนี้รวมได้แปดร้อยหกสิบสี่คนตารางทางเดียวและตารางสองทางนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลรูปแบบหนึ่งตารางทางเดียวมีการจำแนกข้อมูลหนึ่งลักษณะส่วนตารางสองทางมีจำมีการจำแนกข้อมูลสองลักษณะหนึ่งลักษณะก็คือแยกเป็นผู้ชายและผู้หญิงนะคะสองลักษณะก็คือนำผู้ชายและผู้หญิงมาอยู่ในตารางในตารางเดียวกันนะคะนักเรียนมาดูดูอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคไหมคะลองไปพิจารณานะคะลองไปอ่านทบทวนดูอีกรอบหนึ่งและเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันหน้าสองร้อยเก้าค่ะ นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดตารางสองทางหน้า สองร้อยเก้า นะคะ หลังจากที่นักเรียนไปทบทวนในหน้า สองร้อยเจ็ด อีกหนึ่งรอบมาลองทำตารางสองทางหน้า สองร้อยเก้า teacher ให้เวลาสักเท่าไหร่ดีห้านาทีพอเนาะแล้วเดี๋ยวมาเฉลยท้ายคลิปพร้อมๆกันนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ